ครับคุณผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับ ขุมทรัพย์พญานาคนะครับวันนี้ พาพี่วันชัยนะครับ ไปดู จอมปลวกที่ว่าเหมือนพระ บิณฑบาตนะครับอ่ะไปดูกันนะครับทำไมจอมปลวกขึ้นที่นี่ มีสองที่นะครับสวยงามนะครับ ไปดูกันว่าสวยงามขนาดไหนจะมีตัวเลขมาฝากหรือเปล่านะครับตรงนี้เป็น อ่าห้วย ทับทัน ห้วยทับทันนี่ความยาวมา หลายที่เป็นเป็นห้วยที่ปล่อยน้ำมา
นี่เหมือนอุ้มบาตร
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนั้นจะที่หนึ่ง
อู้คือเยอะแท้ อู้จอมปลวกนะฮะ ทำไมจอมปลวกขึ้นสวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวว่าทางนู้นเหมือนอุ้มบาทเดี๋ยวไปดูทางนู้นก่อน เนี่ย นี่บ่
นี่
โอ้ เดี๋ยว
วันนั้นยังไม่มีนะ
ขออนุญาตสำรวจด้านบนก่อนนะครับ อุ้ยร่มรื่นมากเลย ด้านล่างก็จะเป็นน้ำห้วยทับทัน อุ้ยเดี๋ยวขออนุญาตเด้อปูเด้อเนี่ย
วันนั้นยังไม่มี
ไหนน้อยว่าเหมือนอุ้มบาทยังไง
นี่
นี่ครับ
ที่เกาะออกมาใหม่
โอ
เหมือนตัวนี้จะเป็นแขนครับเป็นแขนแล้วก็เป็นบาดตรงนี้ครับนี่เป็นหัวเป็นจมูกเป็นปาก
้ อืม
เออ
ครับ
อู้ใช่ใช่ตัวเนี่ย
นี่จะเป็นแขนยื่นออกมาอุ้มบาดนี่แขนยื่นออกมา เป็นหัวครับเป็นจมูก
อืม
อันนี้อันนี้
อันนี้น่าจะเป็นบาทนะ
ดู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 ด้านข้างอย่างนี้ชัดมากเลยครับ
ชัดมากเลยใช่ไหมพอดูหน่อยฮะ
ดูด้านข้าง
เหมือนอุ้มบาท
เนี่ย
โอ้
ครับ
โอ้ยน่าแปลกมากเลย อืม นาคน้อยบอกว่าเหมือน พระอุ้มบาทเหมือน แอดดูแล้วก็เหมือน
ปางอุ้มบาตรเลย
ปางอุ้มบาทเหมือนนาคปลกเนาะ
ครับ
ปางอุ้มบาทนะ อืมแปลกมากอ่ะคุณผู้ชมดูห่างๆหน่อยนึงนะ เนี่ย ให้ดูดีๆนะ สูงประมาณ น่าจะหนึ่งเมตรเนาะเกือบหนึ่งเมตรเนาะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะ
ประมาณห้าสิบเซน
อ่ะตอนนั้นพี่เห็นเห็นเห็นแบบนี้เลยบอกหรือว่าเห็น
เป็น คือวันนั้นเห็นตรงนี้ยังไม่มี
ยังไม่มีเลย
ครับสูงขึ้นไปเฉยๆนี่แต่มาวันนี้มาเห็นอย่างนี้อีก
โอ้ สูงมากเลยเนาะสูงเร็วมากเลย เออ ทำไมพญาจอมปลวกทำศิลปะได้สวยงามมากเลยนะ แปลกมากเลยนะ โอ้
อันนี้เพิ่งเพิ่งทำใหม่
เพิ่งทำใหม่สังเกตดูเนาะ
ครับเพิ่งทำใหม่ พอมาวันนั้นยังยังตรงๆขึ้นมาเฉยๆ
นะครับ
เป็นแบบนี้
ดูเอานะครับคุณผู้ชมอาจจะเห็นตัวเลขไม่เหมือนกัน นะครับอาจจะมีตัวเลขใครที่มีเซนส์อาจจะเห็นตัวเลขด้วยนะครับ
เลยไม่กล้าเอาอันนี้ออก
ไม่กล้าแต่ก็
เออ
อันนี้พี่
ก็เลยปล่อยเลย
เห็นยังไงตอนนั้นเห็นยังไงพี่ตอน ที่เห็น
เห็นมัน เห็นสูงขึ้นมาเฉยๆ
อ๋อที่แรกก็
เป็นแบบนี้แหละเห็นสูงขึ้นมาแล้วมีรูปร่างแบบนี้แหละแต่ตรงนี้ยังไม่ทำ
อืม
ตรงนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะมาทำใหม่
อ๋อเขาทำใหม่เขาขึ้นมาใหม่เอง
ครับ ครับ
อืม แปลกมากเนาะ
เขาเพิ่งเพิ่งตัวนี้เพิ่งเพิ่งทำมาออกมาใหม่
เพิ่งทำออกมาใหม่กำลังดูดินยังแดงๆอยู่เลย
ครับ เปียกๆอยู่
เปียกๆอยู่เลยเนี่ย ตัวนี้
อู้ขาวเพียบมาเลย
ขาวเพียบเลยฝนจะตกแล้วครับคุณผู้ชมเนอะเนี่ย
เดี๋ยวรถออกไม่ได้ ลื่น
อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมนะครับถ้าวันนี้ ฝนไม่ตกก็จะมาเอานะครับเนี่ย ตัวเลขกับคุณพี่วันชัยนะครับ เหมือนเนาะ
เหมือน
เหมือนจริงๆนะครับอ่ะ ปูเด้อลูกหลานขออนุญาตเด้อเนี่ยครับ เหมือนจริงๆอ่ะ ฝนตกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไป
บนโพนนั้นขึ้นขึ้นยาว
มันยาวใช่ไหม
สูงอย่างเดียวเลย
มีวะ
นี่ครับ
ทำไมเยอะเถอะ
ตัวนี้ขึ้นสูงอย่างนี้เลย
ไปดูหน่อยไหม
อันนั้นอันนั้นเห็น
ฝนตกไหม
อันนั้นอันนั้นเห็นมันเหมือน เหมือนมันมันปกตินะมันไม่เหมือนแต่อันเนี้ยมันแปลก
คือ โอ้ อันนี้แค่สูงยาวจะเหมือนเจดี
ครับสูงยาวอย่างเงี้ย
เหมือนเจดีย์เลยเหรอ้
โอ
โอ้สสถานที่นี้เป็น
คือเป็นสถานที่ยังไงพี่ไม่เข้าใจเลยตรงนี้ทำไมศักดิ์สิทธิ์
เป็น น่าจะเป็นสถานโบราณหรือเปล่า
โอ้เจดีขึ้นแล้วก็จอมปลวกขึ้น
อ่า
ห้วยทับทัน
เพิ่งจะเพิ่งเพิ่งจะมาเห็นปีนี้แหละ
ปีก่อนไม่เคยเห็นเลย
ไม่เห็นเลย
ไม่
เพิ่งจะมาเห็นปีนี้แหละ
ครับสังเกตดูทางหลังก็จะมีหนูฮะเป็นเป็นเป็นแถวเลยนะ
ใช่
ครับ
มันมันกับรัวเดียวเลยนะเนี่ยเนี่ยจากนี้ไป มันรัวเป็นคือแนวเดียวกันเลย
ครับ
เหมือนหลักนะ
เหมือนเหมือนเหมือนของโบราณหรือเปล่า
เหมือนของโบราณเลย พอด้านล่างก็จะเป็นเนี่ยฮะเป็นน้ำ น้ำมาจากที่อื่นปลาก็เยอะ
ปลาเยอะครับ
ปลาก็เยอะ
ปลาเยอะมากเนาะ
นี่เขามาทำที่วัด
ไม้ตะเคียนก็เยอะครับแถวนี้
ระหว่าง
ไม้ตะเคียนก็มี
ครับนี่ครับ
ในต้นตะเคียนมีพี่
นี่ครับต้นตะเคียนทองนี่ครับ
นี่ต้นตะเคียน
ก็มาดูนิดหนึ่งนะต้นตะเคียนทองก็มีนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมโอ้ โอ้นี่ก็ตะเคียนทองตัวนี้
นี่เลย
ตะเคียนทองโอ้ทำไมร่มรื่นดีมากเลย
ต้นตะเคียน
อันนี้ก็ใส่อะไรพี่นี่ใส่นก
นี่รอบสายปลาครับ
ลอกไว้มันใส่ปลา
แล้วก็ใส่ปลาอ๋อเขา
นี่ครับต้นตะเคียน
โอ้นี่ต้นตะเคียน
ครับ
คือตะเคียน
อ๋อตะเคียนทองนะครับ นี่ครับต้นตะเคียนทองแล้วก็เดี๋ยวไปดูจอมปลวกนี่ทางไหนไกลไหม
นี่ครับ
เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับไปกันนั่งน้อยนะครับคุณผู้ชม
ตัวนี้ก็ขึ้น
อันนี้ก็ขึ้นเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อย มีรูปร่างสวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีก็เป็นแนวเหมือนกันนะ
เป็นแนวเลย
เป็นแนวรั้วเลย ขออนุญาตเหยียบข้าวเด้อหน่อยหนึ่ง โอ้ ทุ่มเทมากเลยนะ อันนี้ข้าวของพี่วันชัยป่ะนี่
ครับ
อันนี้อยู่ในจอมปลวกป่ะนี่
นี่อันนี้ยาว
โอ้ นี่อยู่ใน
แต่อันนี้เห็นนานแล้ว
เห็นนานเลยพี่
ครับเห็นนานแล้ว
โอ้แต่ว่าแต่สวยนะ ขออนุญาตเด้อ
แต่อันนี้อันนี้เห็นนานแล้ว
โอ้ทุ่มเทมากเด้อคุณผู้ชมมา แต่นี่มันติดไปไหมอ๋อไม่ไม่กล้าเอาออกใช่ไหมพี่
ไม่
อ๋อเดี๋ยวขอดูนี่
ผมเห็นเขามัน แปลกๆก็เลยไม่กล้าเอา
อ๋อ
เดี๋ยว
ฟันออก
เดี๋ยวเขาสร้างขึ้นอีกฝนมาเล่นมันจะขึ้นอีกแล้ว
โอ้จะขึ้นอีกนะไม่ไม่หยุดหรอกดูแล้วเหมือน คือจะสูงไปเรื่อยๆนะนี่
เป็นเจดีย์เลยหรือ
เหมือนเจดีย์เลย นะ อ่ะ เผื่อดูเผื่อมีตัวเลขอ่ะคุณผู้ชมอ่ะแคปหน้าจอเห็นตัวไหนก็บอกเด้อ
ไม่รู้ว่า
นะครับนะ แอดเหมือนกับเห็นห้าสามเด้อนะครับผมชมเห็นเหมือนกันหรือเปล่า
โอ้ข้างล่างเหมือนก้อนหินเลยนี่
ไหน
อืม
ครับนี่
ที่ว่าหักนี่
เดี๋ยวดูอะไรเห็นอะไรอีกแล้วนะครับเนี่ย โอ้เดี๋ยวดิ
เหมือนเหมือนเป็นอะไรสักอย่างแล้วก็หักลงนี่
อืม
เอา
ไม่รู้ว่าใครทำหัก
หักใจนี่บ่
นี่หักจากตัวใหญ่นะ
นี่
โอ
นี่กำลัง้ก่อขึ้นนี่
ทำไมจอมปลวกแข็งเหมือนกับเดี๋ยว โอ้ เนี่ย กำลังก่อขึ้น
เหมือนเหมือนเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าถ้าถ้ายังไม่หักนะ
อืม
นี่เหมือนลำตัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับนี่ แปลกมากเนาะ
ครับ
เนี่ย ชมดูชัดๆแต่หักขึ้นน่าจะเขาหักหรือเปล่าเนาะเนี่ย
โอ้ยหัวหน้านี่สวยมากเลย ขึ้นมา
เจอแล้วคุณชมละเยอะ
อุ้ยเป็นสาม
นะ
สามท่อน
เจดีสาม
อืมสวย
นี่นี่นี่เพิ่งเห็นอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยขนลุกเลย
เพิ่งเห็นบอกพี่
ครับ
ขนลุกเลย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้เอาคนลุกเลย
โอ้โหขนลุกเลยครับนี่
มาเจอนี่คนลุกผมชมไปดูฮะไปดูฮะ
นี่ทำไมแบบนี้เนี่ย
โอ้ยเนาะ
นู่นตรงนู้นด้วยนะ
ไม่เคยเห็นใช่ไหมนี่
ขึ้นเป็นแนวเลยครับนี่
เพิ่งเพิ่งจะเห็น
เป็นรัวเป็นแนวเลยตัวนี้
โอ้เป็นสามเลยอ่ะ
เป็นสามผมชมดูเหมือนกัน
สามชั้นเลยอ่ะ
เหมือนกัน เหมือนกับสีบลึงองค์นั้นเลยนะนี่ เดี๋ยว
มาวันนั้นยังไม่เห็น
โอ้เนี่ยขึ้นอีกโอ้เป็นแถวเลย
โอ้ คุณผู้ชมนะครับ